ตอนนี้เขาไม่ได้กาง
อ่าเขาปิดไม่ให้กางเต็นท์ตั้งแต่มีโควิดมาแล้วครับ เราต้องไปหาที่พักใหม่ครับ ไม่มีคนอยู่มีแค่มอเตอร์ไซค์สองคันจอดอยู่ตรงนี้ โอ้โหมันห้าโมงครึ่งแล้วเรายังไม่ได้ที่พักเลย อืม อืม เปิดเต็นท์ออกมานะฮะ เจอตัวอะไร อืม สวัสดีครับบ่าวต้อมอ้อมทีบครับอ่าแต่ว่าต้องขอบอกก่อนว่าอ่าเสียงนี่อาจจะหลายๆคลิปที่ผ่านมานะฮะบางบางท่านก็ติมาอยู่ว่าเสียงมันเบาเบาเดี๋ยวดังบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือผมยังไม่มีตังค์ ซื้อไมค์นะฮะ <laughs> มันก็หลายตังค์อยู่นะครับยังไม่มีตังค์เลยยังไม่มีงบประมาณนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปที่เพชรบูรณ์นะครับโซนเดิมช่วงนี้ก็อยู่ในเดือนเมษายนนะครับซึ่งเป็นเดือนที่ที่ถือว่าแห้งแล้งที่สุดในรอบปีนะครับแล้วก็ร้อนที่สุดในรอบปีนะครับซึ่งปกติแล้วนะฮะช่วงนี้นะครับน่าจะเกิดทะเลหมอกได้ยากที่สุดนะครับที่เราเคยไปเที่ยวช่วงหน้าฝนของภูทับเบิกหรือว่าเขาค้ออะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าในรอบปีเมษาเนี่ยเป็นเดือนที่อาจจะเกิดยากที่สุดแล้วนะครับสำหรับหมอกนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับโอ้โหมีฝนแทบทุกวันนะฮะ ก็อาจจะไม่ตกที่เดียวนะครับแต่ว่ามันก็จะกระจายกระจายตกหลายจังหวัดนะครับแต่ว่าก็ตกแทบทุกวันผมว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเกิดทะเลหมอกได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปล่าทะเลหมอกกันนะครับที่เพชรบูรณ์นะครับระหว่างเขาค้อกับทับเบิกจะไปสองที่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนก่อนเราต้องดูพยากรณ์นะครับว่าวันนี้เราควรจะเหมาะไปที่ไหนดีนะครับระหว่างเขาค้อกับทับเบิกนะครับเพราะว่าสองที่นี้ ปัจจัยการเกิดหมอกเนี่ยนะครับมันก็คือมาจากฝนนั่นแหละแต่ว่าเราต้องดูว่า ฝนน่ะมันจะมีแนวโน้มว่าจะไปตกฝั่งไหนมากกว่ากันระหว่างเขาค้อกับทับเบิกนะครับ เขาค้อก็จะเป็นหมอกอีกแบบนึงทับเบิกก็จะเป็นหมอกแบบนึงนะครับเราต้องดูพยากรณ์นะครับแล้วก็ค่อยเลือกกันว่าจะไปที่ไหนก่อนนะครับปกติเมฆแบบนี้จะไม่ค่อยมีในเดือนเมษายนนะครับอันนี้ก็ยังบางอยู่แต่ว่าเมื่อวานนี่หนาตึบเลยนะครับไม่ใช่ไม่ฝนแต่ว่ามันเป็นคล้ายๆเมฆที่อยู่ในช่วงฤดูฝนอะไรอย่างเงี้ยนะสังเกตจากต้นไม้ใบหญ้านะยังเขียวอยู่เลยนะครับนี่เขียวเขียวเหมือนหน้าฝนนะ ยังไม่เข้าพฤษภานะครับตอนนี้ยังเมษาอยู่นะครับก็เลยวันนี้คุยกับแจ๊แจ้ครับกำลังจะไปรับแจ๊แจ้นะครับคนเดิม แจ๊แจ้น้อยนะฮะกำลังวิ่งรถไปรับอยู่นะครับ ครับลูกพี่ ใจเย็น มามา
มีมีกับเขียงว่าจะได้ไปซื้อเนื้อไปซอยจุกิน
ฮะ
ว่ามีว่าสิเอาไปเดี๋ยวสิเอาไป
บ่มี ลืมมีลืมเขียง อันนี้ไปด้วยคนหนึ่งเสียงก่อน
ไป
ไป เดี๋ยวเราจะแวะซื้อข้าวโพดนะไปย่างตอนเย็นแวะซื้อข้าวโพด
เมืองเบส
<laughs> พุ่งขอล้านเพิ่นซะละ ขายยังไงครับเนี่ย
พวงละยี่สิบสามพวงห้าสิบ
พวงละเศร้าแจ้ พวงละพวงละยี่สิบบาท
ไม่เอาของกำใช่กู
เอาตัวเก่าที่ไหนเขาก็
ผมเอาของกำ
เห่าเหลือง
มันละราคาเดียวกันครับ
มันมีหกสิบบาทนี่เอาเอาวัดตื้มเลยวะ
ได้ครับมันหมูผสมกันก็ได้
นี่ครับได้ข้าวโพดกับมันนะฮะไว้ย่าง อ่ะ เอ้า <laughs> อ่าลืมบอกวันนี้เราใช้อันติสนะครับ อ่า ทุกทุกทริปจะเป็นสวิฟนะครับคือทุกทริปเราจะใช้สวิฟไงนะครับเครื่องพันสอง
อยู่ไหน ฟังเพลงนี้ เธอจะรู้ฉันคิด
โอเค เรามาถึงแล้วฮะ เรามาถึงเขาค้อไปรษณีย์ไม่รู้ว่า มันจะแคมป์ได้ไหม เดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะเงียบๆนิดนึงนะฮะ โอเค เรามาถึงแล้ว ไม่มีเต็นท์ อันนี้ค่อยกางเต็นท์ได้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เขาไม่ได้กาง
อ้าว
ตั้งแต่โควิดมาค่ะ
อ้าวเหรอ
จ้ะ
แล้วทำไงทีเนี้ย เราต้องไปหาที่พักใหม่ครับ นี่เขามาให้กางเต็นท์ โอ้ย หาโมงเหรอ นี่ฮะ เรามาถึงตรงนี้นะฮะ เรามาได้ตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวตรงนี้นะฮะ น่าจะยัง อืม ไม่ ไม่ทราบชื่อสถานที่แน่ชัด นะครับ โอ้โห ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์นะครับ พอดีผมถามชาวบ้านเขาบอกว่าที่นี่สามารถกางได้นะครับ กางเต็นท์ได้ ไม่มีคนมีแต่เราเลยนี่ครับ มากันสามคนครับ อืม แต่เรื่องความสะอาดนี่ต้อง <laughs> ผมว่าน่าจะน่าจะไม่มีใครดูแลนะครับ ขยะเยอะเลย ใครมาตรงนี้ก็ เก็บขยะไปด้วยนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะไม่มีถังขยะให้บริการด้วย นะสังเกตดูไม่มีนะครับ อืม สรุปคือตรงนี้ดูแล้วไม่น่าจะกางเต็นท์ได้เพราะนะ เพราะว่าคือที่กางเต็นท์มันสวยแต่ว่าไม่สะดวกเรื่องห้องน้ำนะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังมาหาที่กางเต็นท์ใหม่นะครับ ซึ่งอยู่ในโซนเขาค้อนี่เนี่ย ให้เจ๊แจ้ลงไปหาไปถาม ไม่มีใครอยู่
มีเบื่อป่ะ
แต่เราไม่มีคนเนี่ยฮะตรงนี้ อ่าบ้านเขาเต็นท์กระโจมเนี่ย แต่เรามาถึงไม่ ไม่มีคนอยู่มีแค่มอเตอร์ไซค์สองคันจอดอยู่ตรงนี้ โอ้โหมันห้าโมงครึ่งแล้วเรายังไม่ได้ที่พักเลย
ครับเต็นท์ละเท่าไหร่ครับ สามท่านครับก็วัยรุ่นธรรมดาเนี่ยครับ คนละร้อยห้าสิบเหรอครับ ครับผมสวัสดีครับ
เราคุยกับเจ้าของสถานที่แล้วฮะเขาบอกว่าโอเคลงเต็นท์ได้คนละร้อยห้าสิบบาทนะครับเริ่มกางเต็นท์เลยนะครับเพราะว่าเราเราต้องรีบทำเวลาแล้วกางเต็นท์เสร็จเราก็ต้องไปหาเสบียง
ล่องนี่ดิล่องไหนบ่นี่
เจ๋วเลยนะไปรษณีย์หันนั่นไปรษณีย์ข้างบน
โอ้สูงอยู่ดิ
กระยุว่าสูงอยู่
ระดับพาพากันบักคักอะ
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์ได้หนึ่งหลังนะครับแล้วของแจ้แจ้
จิ๊บจิ๊บทั้งนี้
แจ้แจ้
บัตรไงกว่านู
คือเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ของภาพคืนนี้อยู่ในนี้ครับมีเต็นท์สามหลังนะครับเราจะพยายาม ยัดเข้าไปให้ได้สามหลังนะครับอ่าเดี๋ยวเต็นท์ของผมปกติผมจะใช้เต็นท์ เค ทู นะฮะมีท่านหนึ่งส่งเต็นท์มาให้ผมนะครับไม่รู้ว่า ท่านชื่ออะไรเพราะว่า น่าจะชื่อธรรมจักรหรือเปล่าครับนี่
บอกกัน
จำตัวกันนะ
จากหน้าซองมาแค่นี้นะครับผมยังไม่เคยแกะนะครับตั้งแต่ส่งมาคุณธรรมจักรนะครับส่งมาให้ผมน่าจะสองเดือนแล้วมั้งทีนี้วันนี้มีโอกาสมานะครับเดี๋ยวจะลองมากางดู
ไม่ใช่มา
อ๋อ
นี่หอดขา
โอ้มีผ้าอะไรนะกาวชีสด้วยเหมือนผ้าปูหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูดูก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้างอ๋อข้างในมีเสาไม้เท้าอ่ะ เสาค้ำ เว้ย น่าจะเป็นเสาค้ำเต็นท์หรือเปล่า
ทำไมมีมีหมองจับนี่
นะครับแกะสดๆเลยครับจากกล่องเนี่ยอ๋อนี่มีสมอด้วยโอ้ครบชุดเลยนะครับ เนี่ย
เฮ้ยแต่ไม่ฉีด
อันนี้ มันจะเป็นตัวเต็นท์สองร้อยสี่สิบคูณสองร้อยสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรผมอยากถ่ายรูป เต็นท์นี้ที่สวยอยู่นะ
สีแยกกันแล้ว
เดี๋ยวผมผมผมต้องแยกแยกวงนะฮะ
เออเด็กดีเลยไปห้องอิสระแล้ว
<laughs> ผมต้องแยกวงเดี๋ยวนะ
อิสระแล้ว
คืออยากจะถ่ายรูปที่สวยครับไม่คือผมอยากจะลองกางเต็นท์หลังเนี้ยให้เต็มศักยภาพของเต็นท์นะครับ ถ้าไปเบียดตรงนั้นอ่ะผมว่าไม่น่าจะพอเพราะว่าเต็นท์หลังเนี้ยมันสองเมตรกว่า
ตัวเดียว ตัวเดียว
อันนี้น่าจะเป็น flysheet นี่เป็นมุ้งนะฮะ
บอกที่กัน มันมีสองสเก็ปเสื้อ
เดี๋ยวหาประตูกันประตูที่ไหนอ่ะ อ๋อ มันเป็นหกเหลี่ยมครับ
สูงก็เป็นสูงก็เป็นอย่างนี้วะได้หรอ
เรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่ากางถูกไหม นะครับ มันจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเหลี่ยม ลักษณะนี้ อันนี้ผมไม่รู้ผมกางถูกไหมนะครับ แต่ผมคิดว่าถูกนะ อ่าเห็น คุณธรรมจักรบอกว่าเต็นท์หลังนี้มันสามารถ อ่ากางได้สองแบบก็คือ ใช้ไม้ค้ำด้านในนะครับ อันนี้กรณีที่เราต้องการจะให้เต็นท์นี้เป็นสัมภาระที่เบาที่สุดนะครับ สมมุติเราไปเดินเขาอันนี้อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะฮะส่วนไม้นี้มันจะเป็นไม้ที่ใช้เดินเขานะครับ ก็เอามาใช้เป็นเสาค้ำได้เลยครับตรงกลางนะครับ ถ้าสองคนก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีตรงกลางตรงนี้ก็คือมันจะกินพื้นที่ตรงนี้นะครับสองคนก็ได้นะครับ ฝั่งนู้นฝั่งนี้นะฮะเพราะว่าเต็นท์นี้มันมีความยาวเท่าไหร่นะสองเมตรเท่าไหร่สองเมตรสี่สิบหรือสองเมตรสิบนี่แหละฮะประมาณนี้ แต่สำหรับผมเนี่ยผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าก็ นอนได้ครับแล้วถ้าผิดก็ขออภัยคุณ ธรรมจักรด้วยครับ ที่ ให้เต็นท์มารีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับ อีกสักครู่จะมีคนมาเก็บตังค์นะครับ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามคนก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ห้องน้ำที่นี่มีนะฮะ มันจะอยู่ ด้านล่างนู้นนะครับ ก็จากที่ไปก็ประมาณ ถ้าดูแนวระนาบอย่างเงี้ยก็น่าจะมันก็ดูไม่ไกลฮะแต่ว่ามันจะไกลมันเป็นขั้นเนื่องจากมันเป็นขั้นอย่างเงี้ยนะฮะก็สักร้อยเมตรได้มั้งนะครับ ถ้ารวมระยะของขั้นด้วยนะครับ แต่ถ้าดูแนวราบแนวตรงเนี้ยก็ไม่ได้ไกลหรอกเดินเหนื่อยอยู่นะครับน่าจะสักร้อยเมตรได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงร้านของชำละมีทุกอย่างร้านผู้ใหญ่บ้านนี่ตรงนี้อยู่ริมถนนเลยนะครับ ร้านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คิด นี่ป้ายต้องกีกาเขาป่ะเนี่ย
อ๋อวันนี้ วันนี้ยังไงจ๊ะ
ฮะ มาโอ้
อะไรมาเด้อครับไม่อยากกล้าเขาลานนี่นี่
เอาน้ำเพื่อนนะเอาอย่าง เห็นปะ
เอาเนื้อ
โคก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 โอเคเรียบร้อยเสบียง กลับที่พัก
อาบน้ำกันยังไม่เห็นกระเพาะ
เออ ตอนนี้เรามาถึงแคมป์แล้วครับกำลังเริ่มต้นการทำครัว ขั้นตอนแรกก็คือก่อไฟ ดูเชฟแจ้ก่อไฟครับ จักสิไดกินบ่เดิมมื้อนี้
Two thousand years later.
หมอกมันลงจัดมากตอนนี้ นะครับ แล้วเราก็ไม่มีที่อ่อยไฟเฮ้ยนะอ่อยไฟบ่
แนวอ้อยไฟแนวอ้อยไฟ
ลำบากนิดนึงก็เลยใช้เนี่ยครับสูตรเดิมก็คือเอาเตาแก๊สมาเผาถ่านอย่างนี้ไปร้านค้ามาแต่ไม่ซื้อไฟแช็กมา คือเราไม่รู้ว่าไอ้เตาแก๊สเนี่ยมันแพ้หมอกจัดๆนะฮะถ้าหมอกลงจัดๆหรือว่าอากาศชื้นมันจะจุดไม่ติดนะครับ ติดยากมาก
อยู่ที่ห้องครับ
นี่เชฟแจ้เราครับ วันนี้เสนอเมนูอะไรครับ
สามสัญญาณ
สามชั้นย่าง อันนี้คือเนื้อเนื้อหมู
เนี่ยหมู
เนื้อหมูนะครับสามชั้นย่าง เครื่องปรุงเมนูเรามีครบไหม
บอรู้
ฮะ
ยุ่งกัด
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
เอา โอเคครับตามนั้นนะครับเดี๋ยวเราต้องกาง flysheet ก่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีหมอกลงจัดเลยตอนนี้แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะว่าพรุ่งนี้เช้าอาจจะมีทะเลหมอกเพราะว่าสังเกตดูตอนนี้น้ำหมอกลงเยอะเลยนะนี่หมอกหมอกหมอกนี่ฮะ ช่วงนี้ช่วง low ครับไม่มีใครมาเลยนะครับก็โควิดด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนมากก็เขาคิดว่าเป็นหน้าโล ก็เลยไม่มากันนะครับเดี๋ยวเราจะลุ้นทะเลหมอกพรุ่งนี้เช้าครับ
ยุ่งอะไรหรอวะ
แก้วแก้ว
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเอามาย่าง เอามาขีบอะไรขีบมาตัดหั่นนะ
อันนี้คือหมูชุดแรกครับ
เฮ้ยพอแล้วตอนนั้นก็พอแล้ว
ไม่เรียบร้อยนี่
เอามาหมดเลย
cooking โดยเชฟแจ้ครับแล้วก็
เอานะขีบมา
ย่างโดยเชฟ ไประหว่างนี้เราก็ย่างข้าวโพดครับ อ่าเจอบรรยากาศชิลๆนะครับอยู่กันสามคนกินได้วะล่ะ
วัด นี่คือคือแสบเลยล่ะนี่
ไม่
ว่าใหม่ว่าใหม่
ปลาดิ มิ่งหมวย
ไม่ไม่
หมวย หมวยล่วง
อันนี้เราไม่กินเขากินเลยแก
โอ้ยมันเหี่ยวมาแล้วนะนะ
โอ้ยแสบนี่บอกเลยว่าแสบหอม
อ่าซิมซิมซิมอ่ะ
แซ่บ
ครับ
เนี่ย
very good
มีความเหนียวของ
เหนียว
มีข้าวเหนียวสรุปมันเป็นข้าวเหนียวมันเป็นข้าวเจ้า
ของลูกผสมระหว่าง ข้าวโพดข้าวกำสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
กับข้าวโพดข้าวเหนียวเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ออกมา
ตอนแรกว่าข้าวเจ้า
เนี่ย
มันออกมามันจะมีสีข้าวกำโปะหนาอยู่แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ทั่วทั้งทั่วทั้งเม็ด
อ่า อ่า
ถ้าเป็นข้าวกำแท้มันเป็นสีม่วงเบิดเลย
นี่นักวิชาการมาเองครับวันนี้นัก
อืม
ถือคอมเมน
วิชาการมาเอง
เพราะถ้าเขาเขาปอกเปลือกออกให้มันแบบมีสั้นสองสั้นมันก็จะแบบเกิดความหอมของ
ต์แท้ๆนี่
อ่า
การถือข้าวใหม่จักหน่อยหนึ่งของข้าวโพด
อ่า
มันมาหอมคือข้าวหลามจริง
แล้วแบบนี้ มันสุกสุกร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะมีบางส่วนที่เขาเปิดเปลือกออกหลายก็สิมีสีเหลืองๆออกไปทาง เหลืองแก่ๆมันนี่ครับเขาปอกเขาปอกเปลือกบ่หลายนี่มันก็จะออกเป็นสีม่วงสีของเม็ดแต่คือสุกทั้งเบิดรสชาติ
แผลเก่งแผลเก่ง
โอเค
โดยรวมแซ่บ
อันนี้ไปแปลกันเองนะครับผมไม่มีซับไตเติลให้นะครับ
ครับครับ
<laughs> อ่า very good very good หอมหอม
มันก็มีอีกร้านหนึ่งในที่ตึกสั่งมากี่
โอ้ลั่น
เจ๊งไปแล้ว
เก่งไปแล้ว
อืม อร่อยแต่เม็ดเล็ก
น้อยๆ
เม็ดเละเม็ดเละ
อืมมันฝักมันฝักหน่อยฝักมันเล็กนิดนึง
พักไงแต่มันน้อย
ฟักหน่อยฟักไงของโว้ย
อืม อร่อย
ย่อย
อืมโอเคนะครับ เรากำลัง เสพบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมทั้งร้านมีแค่เราสามคนสามเต็นท์นะครับ
เมา
เหมาสี่ร้อยห้าสิบบาททั้งหมดเลย
เมาหลอด เมาหลอด
หมดเลยนะครับ ห้องน้ำอยู่นู่นข้างล่างเห็นไหมไฟสามสี่ดวงเรียงๆกันเนี่ยเนี่ยตรงนี้ผม ห้องน้ำมีนะครับ เขาเปิดไฟไว้รอเลย นะครับ
มันมันตะวัน
ตรงนี้มีผู้ดูแลนะครับ
ไม่ได้วะในท่านตะวัน
ด้านบนมีผู้ดูแลอยู่
อะไรวะ
เขาน่าจะนอนไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาปิดไฟไปแล้วนะครับ อ่าเราจะนั่งที่นี่สักพักแล้วก็เข้านอนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอลุ้นทะเลหมอกกัน ผมว่าน่าจะมีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นทะเลหมอกกันนะครับ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้า นะครับโอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ครับนะครับ เช้าแล้วไปลุ้นทะเลหมอกด้านนอกกัน นะครับ นี่ เปิดเต็นท์ออกมานะฮะ นี่ ว้ายตัวอะไร เมื่อคืนเนี่ยเห็นเห็นมันขึ้นมารอบหนึ่งเที่ยงคืนนะครับตรงเนี้ย แล้วมันก็หายไปนะครับแล้วมันก็มาโผล่อีกทีตอนเช้านี่ แบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวไปดูด้านนอกกันนะ ก่อไฟเดี๋ยวเราจะย่างมันอันนี้เราซื้อมันมาจากร้อยเอ็ด
นี่ยังควันเลยโอ้ยหยอดไฟทานก็บ่เป็น
นี่ดีไฟข้างในนี่
โอ้ยกากเลย
นี่แหละมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำนี่ทะเลหมอกยังอยู่นะครับนี่
ว่าท่านในสูงก็ห่อดอก
ตอนนี้กี่โมงละเจ็ดโมงครึ่งนะครับเจ็ดโมงครึ่งหมอกยังอยู่ แต่ว่ามันกำลัง ลอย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 ขึ้นมาเรื่อย
ห่อกับสิร้อยที่กันนะ
ลอยลอยไปเซ่
ร้อยแล้วไว้ว่าสิร้อยดอกร้อยแล้ว
อุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่ ไหนคนนี้เนาะ
เจ้าเฮ็ดเนี่ย ไปว่าอยู่ออกมาคือบ่เห็นนาฬิกา
ยี่สิบเอ็ดองศาเห็นปะนี่ ตอนนี้เจ็ด
นาฬิกากันเน่า
เจ็ดโมงครึ่ง
พอมันเจ้าเก็บไว้ก็บ่เห็น
ยี่สิบเอ็ดองศานะครับ โอเค หลังจากที่ให้ดูทำแบบครับ ระหว่างนี้เราก็ย่างมัน
มันหมู
นี่ใช่มันไม่มันอยู่นี่
มันหมู
นี่
ฮ้อนครับ
ร้อนนะครับ เราย่างสามหัวนะครับ
สามหัว
นี่นี่หอม ไปเลย
โอ้ บ่จบ
<laughs> สูงโอ้บาปเลย ย่างท่านเมื่อสอบหนึ่งคุณนะ ระหว่างนี้แล้วก็ ย่างไปด้วย ชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็เห็นไหมหมอกมันเริ่มหายไปแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งครับ หมอกเริ่มหายไปแล้ว
อีสานรีวิวเนาะ
นะครับ อีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็หายเกลี้ยงนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเก็บเต็นท์มูฟไปที่ทับเบิก คุยกันแล้วเป็นทับเบิกนะครับ
Two thousand years later.
ผมเพิ่งเก็บของของผมเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถลงไปอาบน้ำอ่าเดี๋ยวนี้นะฮะ อันนี้คือสถานที่ที่กางเต็นท์ของพวกผมนะครับ อ่าชื่ออะไรวะ ลานกางเต็นท์เขาค้อ เต็นท์กระโจมเขาค้อนะครับ เบอร์โทรก็ตรงนั้นเลยนะครับ เห็นเล็กๆไหม เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้อีกทีหนึ่ง นะครับ อยู่ข้างๆสถานี อ่า อยู่ข้างๆสถานีตำรวจภูธร เขาค้อนะครับ ข้างสภ.เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ขับรถลงไปห้องน้ำนะครับ คือผมเก็บของเหนื่อยด้วยไง <laughs> ไม่อยากจะเดินลงไปเหนื่อยนะครับ พวกเจ๊แจ้อาบน้ำข้างล่าง ปล่อยให้ผมเก็บของอยู่คนเดียวนะ ผมขับรถลงไปอาบน้ำเลย โอเค ตรงนี้ลงได้นะครับ ผมถามเจ้าของแล้ว เขาบอกว่ารถเก๋ง รถเก๋งลงได้นะครับ ขอแค่อย่าตกร่องก็พอ เขาบอกงี้ นี่ครับ มันจะเป็นทางเงี้ย โอ้ แต่ว่าก็ชันอยู่นะ โอ้ มันจะขึ้นได้เหรอเนี่ย โห ชันอยู่นะครับ อย่างชันนะ โอ้ คือลงมันลงได้ แต่ขึ้นจะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ นะ และบริเวณห้องน้ำนี้ก็สามารถเป็นลานจอดรถได้ด้วยนะครับ สมมติที่จอดรถข้างบนมันเต็ม แต่มองดูแล้วมันก็มันก็น้อยอยู่นะ ที่จอดรถข้างบนนะครับ แต่ข้างล่างนี่กว้างอยู่ น่าจอด รถได้หลายสิบคันอยู่นะครับ เนี่ยกว้างกว้างอยู่นะครับ มาดูห้องน้ำ ตรงนี้มีซิงค์นะครับ ล้างหน้าล้างจานน่าจะได้มั้ง ห้องน้ำแยก ชายหญิง ห้องน้ำแยกชายหญิงครับ
อาบน้ำก็โดนตัวเดียวแล้ว อีนี้บ่อยาก
อันนี้จะแจ้อาบน้ำอยู่ จะแจ้อยู่ในห้องน้ำหญิง
กล้องกันขึ้นอีก หน้ากาก
เฮ้ย เขาหน้าบุญยิ่งมา จ้า หญิงสามชายสามเอ้ยมันบอเอ้าทำไมหญิงหญิงสี่ชายสองอ่ะ
ห้องน้ำแยกก็นี่หมองเหี่ยวผู้ชายทั้งขาง
อ๋ออ๋ออ่าที่นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ นี่ แต่ว่าช่วงนี้น่าจะนี่เขาปิดไว้มั้งไม่มีแก๊สนะครับ เพราะว่าลองเปิดดูแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ เป็นระบบแก๊สนะครับ นี่เป็นฝักบัว เป็นห้องน้ำสังกะสีประมาณนี้ฮะอืมก็ประมาณนี้ฮะ ตอนนี้ผมก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้ผมก็จะขับรถขึ้นข้างบน แต่สังเกตว่า คือตอนลงมานี่มันชันมากนะครับ ตรงนั้นนะเห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองขึ้นดูนะครับ ก็คือขับขึ้นคนเดียวเลยนะครับจะแจ้เก็บเต็นท์รอด้านบนแล้ว ถ้ามันขึ้นยาก ผมก็จะไม่แนะนำให้ขับรถเก๋งลงมา แต่ถ้าขึ้นได้ง่ายๆ ก็โอเค ก็แสดงว่ารถเก๋งทุกคันน่าจะมาได้โอเคเนี่ยครับ โอ้โห แล้วคุณต้องเล็งดีๆนะ ถ้าเล็งไม่ดีนี่ตกร่องได้นะครับ แล้วร่องนี้ก็ลึกอยู่นะ เห็นไหมมันเป็นทางอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองสับเป็นเกียร์ เกียร์ M นะฮะ ถ้าอันติดตัวนี้นะครับ มันจะเป็น M นะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม นะครับ เนี่ย ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตอนนี้อยู่ที่ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ผมขยับเกียร์มาตรงนี้ก็คือ M เอ็ม หนึ่ง นะครับ ทีนี้ผมก็ต้องเล็งดีๆ แล้วค่อยๆ ขยับขึ้นไปนะครับ อ่า ถ้ารถคันนี้ขึ้นได้ก็แสดงว่าทุกคันสามารถมาได้นะครับ รถยนต์ ขอแค่อย่าตกร่องแค่นั้นเอง เห็นไหมอ่า มันจะมีเสียงแบบตรงไหนมันขรุขระมันก็จะมีเสียงล้อมันปั่นนะครับ อ๋อ ขึ้นได้ครับ สบายๆ นะครับ แต่ว่าอย่าตกร่องนะครับ นี่ อันนี้รถรถเจ้าของสถานที่ก็เป็นรถเก๋งตัวนี้นะครับ มาสด้าสองนะครับ โอเค โอเคครับ ขึ้นได้ลงได้สบายๆนะครับ อันนี้อันติสพันหกนะครับ อันติสพันหกโอเค เจ๊แจ้กำลังเก็บเต็นท์ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ภูทับเบิกนะฮะ เดี๋ยวให้เจ๊แจ้เก็บเต็นท์ให้เสร็จแล้วก็เดินทางต่อกันเลยนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจ๊